คลิปนี้เป็นการรีวิวตัวนี้นะ NIID Slide 3 ก็จะเป็นกระเป๋าเก็บการ์ดสำหรับคนยุคใหม่ที่เรียกว่าเราอยู่ในยุค digital wallet กันละก็คือแบบเราเป็นสังคมไร้เงินสด บางคนก็พกแค่นี้ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่มินิมอลลงมาอีก จากเดิมมันมีตัวเวอร์ชันที่แล้วที่เป็น NIID Slide 2 เนี่ย ตัวนั้นเนี่ยก็ขายดีต่อเนื่องถล่มทลายจนถึงทุกวันนี้ ถ้าเป็นเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันจะมีความหนาๆนิดนึง เพราะว่ามันจะสามารถมีช่องเก็บบัตรนู่นนั่นนี่ได้ ตัวนี้เคยรีวิวแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยเก็บแบงค์ได้มีตัวการ์ดสล็อตมีแบบช่องนู่นนี่เต็มไปหมด เรียกว่าเก็บได้ครบแหละ แต่ว่าข้อเสียนิดนึงของมันก็คือว่าความหนามันก็จะเยอะหน่อย ถ้าเทียบกับมือถือเนี่ยก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็คือเวอร์ชั่นที่แล้วสำหรับคนที่ชอบกระเป๋าตังค์ที่เรียกว่าเก็บได้ครบอยู่เนี่ยตัวนี้ก็ยังมีขายอยู่นะมีหลายสีด้วยลองไปดูในเว็บได้หรือลองถามเข้ามาที่ Line @iLoveToGo ได้มันจะชื่อ NIID Slide 2 ซึ่งตัวนี้จะเป็นหนังวีแกนด้วยนะ คือว่ามันเป็นหนังเป็นแบบหนังสังเคราะห์อ่ะมันไม่ใช่หนังที่มาจากการฆ่าสัตว์ตามเทรนด์โลกหลายๆแบรนด์ก็จะเริ่มแบบมาใช้พวกหนัง PU หนังสังเคราะห์แทน และตัวใหม่ก็เช่นเดียวกันเขาก็จะเป็นหนัง PU ไปเลย แต่ว่ามันเป็นหนัง PU ที่คุณภาพดีมาก เวลาเราฟังว่าหนัง PU มันอาจจะแบบรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันจะลอกง่ายนู่นนั่นนี่แต่ตัวนี้ผมใช้มาประมาณ 2 เดือนกว่าแล้ว อันนี้คือใช้ตลอดเลยนะ ดีมากอะตอนแรกผมยังนึกว่าหนังแท้เลยอะไปดูสเปคเอ้ยเป็นหนัง PU work มากนะ ก็จะเป็นเวอร์ชัน3 แล้ว ใครสนใจตัวเวอร์ชัน2 เข้าไปดูรีวิวกันนะ หรือว่าอยากซื้อก็ยังได้อยู่สำหรับบางคนที่ยังผมต้องมีที่เก็บแบงค์ที่เก็บนู่นนั่นนี่ตัวนี้ยังได้อยู่เวอร์ชันใหม่ก็เป็นอันนี้ซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นความภาคภูมิใจของเราคือตัวนี้ Exclusive ที่ iLoveToGo อีกแล้วนะฮะ ของ NIID เนี่ยเรามี Exclusive ตัวที่แล้วก็คือตัว NIID R1 ที่เป็น Black Label ไปแล้ว ตัวนี้มาอีกแล้ว อันนี้เป็น Exclusive I Love จากทางแบรนด์เลยอันนี้ผมเข้าใจว่าในช่วงแรกๆเนี่ยจะมีขายที่ I Love ที่เดียวเลย คือทั่วโลกเนี่ยขายที่ I Love ที่เดียวด้วยซ้ำในเว็บ NIID เนี่ยยังไม่มีขายเลยคือเรียกว่าเหมือนทำมาให้เราขายเลยในช่วง period แรกเนี่ยนะก็เดี๋ยวดูยอดกันไปอะไรเงี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เรานำเสนอมาเรื่อยๆ ให้กับทางแฟนๆของ I Love จะได้เจออะไรเจ๋งๆ ที่แบบหาที่เราได้ที่เดียว เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนี่ อันนี้เป็นสีดำหนังก็จะเป็นสีดำอันนี้เป็นหนัง PU นะแล้วก็ตัวกล่องก็จะเป็นสีดำหมดเลยแบบนี้ แล้วก็ตรงที่ปั๊มนี่ก็จะปั๊มเป็นโลโก้ NIID แบบนี้ เนี่ยดูพรีเมียมไปหมดเลย การเก็บขอบอะไรของเขาว่ามันดูแบบพรีเมียมสุดๆ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล ส่วนกล่องเป็นสีเงินสำหรับคนที่ชอบสีสันหน่อย อันนี้ก็จะเป็นกล่อง สีเงินเงินนะมีตรงที่กดเป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็หนัง PU อันนี้จะเป็นสีน้ำตาล ก็คือแบบดูดีเลยอ่ะสำหรับจริงๆผมไม่ค่อยชอบสีแนวนี้นะ แต่แบบพอเห็นตัวนี้ก็ยังรู้สึกมันดูแบบน่าใช้มาก เนี่ยแล้วดูเห็นป่ะ อันนี้จะยิ่งเห็นงานเย็บหนังเขาว่า ดูดิ มันเนี้ยบแบบเนี้ยบสุดๆเลยอะตัวเนี้ย ฟังก์ชันของมันเนี่ยง่ายๆเลยคือว่ามันเป็นกล่องเก็บบัตรนี่แหละ ซึ่งมันก็จะสามารถเก็บบัตรได้ 5-7 ใบนะขึ้นอยู่กับลักษณะบัตรก็คือถ้าเป็นบัตรที่เป็นแบบมีแบบนูนๆแบบเนี้ยเรียกว่ามันจะมีความหนาหน่อย มันก็อาจเก็บได้น้อยหน่อยแต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตรุ่นใหม่ๆที่เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นบัตรเรียบๆไม่มีปั๊มนูนเลขมันก็จะเหมือนแบบเป็นแค่เลเซอร์ไว้บนบัตรอะไรเงี้ยก็จะเก็บได้เยอะหน่อย แล้วแต่บัตรเพราะนั้นมันก็จะได้ประมาณ 5-7 ใบเลย แล้วก็ วิธีการใช้งานเนี่ยก็จะดีมากผมทุกวันนี้แทบไม่ต้องเปิดกระเป๋าตังค์เวลาจะไปจ่ายตังค์อะไรเนี่ยผมก็จะกดตึ้งขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะกดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะตึ้งแล้วก็เลือกบัตรที่เราจะใช้ออกมาจ่าย เราไม่ต้องมาเปิดกระเป๋าตังค์ไงคือถ้าเป็นแบบนึกถึงกระเป๋าตังค์ทั่วไปใช่ไหมที่ไม่ได้มีกล่องแบบนี้เราก็ต้องแบบมาเปิดมาหยิบบัตรอะไรเงี้ยซึ่งพอมันเป็นแบบนี้มัน smooth มากเลยนะเวลาจะชำระตังค์เราก็ปึ๊บขึ้นมาเราก็เลือกบัตรปึ๊บ เรียบร้อยมันดูเท่อะเวลาแบบจ่ายเงินเราก็แบบรู้สึกเป็นแบบ user experience ที่ดี ปึ๊บขึ้นมาแบบนี้ถ้าเทียบตัวที่แล้วก็จะเป็นสไลด์ลงนี้ ตัวเวอร์ชัน2จะเป็นสไลด์ลงแบบนี้นะแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบกดแล้ว feeling มันดีขึ้นกว่าเยอะ เวลากดอ่ะมันจะมีแบบ feeling เหมือนแบบถ้าเป็นแอนิเมชันเขาจะเรียกแบบ easing in easing out อ่ะมันจะแบบประมาณว่าแบบเหมือนแบบเวลาค่อยๆขึ้นมาแล้วมันจะแบบค่อยๆชะลอหยุดอะไรเงี้ยอันนี้ผมชอบมากเลยนะ feeling มันดีมากใครแบบได้ลองกดจะรู้เลยว่ามันต่างจากตัวเดิมเยอะมาก แล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือ ความบางและแบนของมันเนี่ยบางและแบนอย่างนี้เลยอ่ะให้เทียบกับมือถือนี่ เนี่ยเท่านี้เลยอ่ะ มันแบบบางมากอ่ะเนี่ยเวลาใส่อย่างเงี้ย ปึ๊บ หรือว่าใส่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยปกติอ่ะเวลาใส่กระเป๋าตังอะไรใหญ่มันจะดูแบบ เดี๋ยวนี้เราใส่กางเกงยีนแบบฟิตๆใช่ไหมมันจะแบบว่าโผล่ขึ้นมาเยอะแต่อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะแบบน้อยมากอ่ะโคตร slim อ่ะอันเนี้ยดูดีสุดๆเนี่ยใส่ปุ๊บ เนียนนะเนียนนี่ถ้าไม่ปูดขึ้นมาสมมติเทียบกับเป็นแบบ ใหญ่ๆแบบที่เป็นของ Slide 2เงี้ยใส่เข้ามาปุ๊บมันก็จะแบบ ขึ้นมาเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมประมาณนี้สำหรับคนที่ชอบกระเป๋าตังค์ slim slim นะตัวนี้ใช้ได้เลย เรื่องความ slim เนี่ยก็คือจุดที่ผมชอบ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบจริงๆไอ้กล่อง slim slim ที่เป็นแบบกล่องเก็บการ์ดเนี่ยมันก็มีขายนะแต่ว่าไอ้การดีไซน์ที่เป็นดูแบบเท่ๆแบบเนี้ยมันเป็นนิดมากเลยเหมือนแบบโผล่ขึ้นมานิดนึงแล้วก็มี texture เป็นหนังหุ้มแบบนี้อะไรเงี้ยมันดูแบบเท่พรีเมียมทันสมัย ถามว่าแล้วไอ้นี่มันมีประโยชน์อะไรไหมตัวหนังหุ้มตัวนี้ประโยชน์ของมันก็คือเราสามารถเก็บแบงค์ในนี้ได้ คือถ้าเป็นกล่องเก็บบัตรธรรมดาเนี่ยเราก็จะเก็บแบงค์เก็บอะไรไม่ค่อยได้แต่ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือว่าพอมันเป็นอย่างเงี้ยเราสามารถเหน็บพวกแบงค์หรืออาจจะเหน็บบัตรบางๆสักใบหนึ่งแยกไว้ข้างนอกได้ใส่แบงค์เข้าไปตรงนี้ได้เห็นไหม เนี่ยอันนี้ใส่แบงค์พันเข้าไปเวลาใช้มันก็จะโผล่มาตรงนี้พอดีเนี่ยแล้วก็ดึงมาอย่างนี้ได้เห็นไหมมันจะแบบคิดมาแล้วอ่ะเนี่ยใส่ขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ หรืออยากใส่มากกว่านี้ก็ได้นะแต่มันก็จะแบบแน่นๆหน่อยอย่างแบงค์พันเนี่ยอันนี้ผมพับ4ตอนให้ดูปึ๊บใส่เข้าไป แบบนี้ใส่แบงค์ร้อยเข้าไปปึ๊บเนี่ย ประมาณนี้ เนี่ย ซึ่งก็ใส่เข้าไปได้อีกนะอันนี้2ใบแล้วนะอันนี้ใส่แบงค์ร้อยอีกใบหนึ่ง3ใบละ เวลาใส่ผมจะ ดึงขึ้นมาก่อนนะแล้วก็ใส่เข้าไปพร้อมๆกันมันจะได้เข้าง่ายๆหน่อย นี่ประมาณนี้ ใส่ให้ดูอีกใบหนึ่งเอาแน่นๆไปเลยนะนี่ใส่เข้าไปอีกใบหนึ่งเนี่ยก็คือตอนนี้มีแบงค์พันหนึ่งใบแบงค์ร้อย3ใบเนี่ยมันก็จะยัดเข้าไปได้เงี้ยเห็นไหมเวลาใช้เนี่ยเราก็หยิบออกมาได้หรือจะแบ่งแบบแยกแบงค์พันไว้ฝั่งหนึ่งแบงค์ร้อยไว้ฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะอันนี้ผมว่ามันตอบโจทย์คือถามว่าทุกวันนี้เราอาจจะใช้เงินสดไม่เยอะหรอกแต่มันก็มีจังหวะหลายๆจังหวะเช่นบางทีเข้าที่จอดรถบางตึกเขาก็ยังไม่มีให้เราสแกนหรือใช้บัตรไม่ได้นะหรือเจอบางร้านจริงๆที่เขาก็แบบยังไม่รับสแกนมันก็ยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังพกแบงค์ติดไปได้ในกล่องที่บางๆแค่นี้แล้วก็พกไปต่างประเทศเนี่ย work มากเพราะว่ากล่องเขาเป็น RFID box ด้วยนะ RFID box ก็คือว่าบัตรเครดิตทั้งหลายเนี่ยมันจะมีข้อมูลอยู่เห็นไหมเดี๋ยวนี้เวลาเราไปชำระเงินด้วยบัตรเครดิตมันแค่ touch มันก็สามารถที่จะจ่ายได้ละซึ่งหลายๆครั้งเนี่ยมันก็มีการโจรกรรมสมัยใหม่ที่สามารถสแกนข้อมูลบัตรของเราได้เพราะฉะนั้นพอเราใส่ไปในกล่องนี้ไม่มีใครสแกนได้แน่นอนเพราะว่ากล่องมันจะเป็นระบบ RFID box ยกเว้นว่าเรากดขึ้นมาอย่างนี้กดให้มันเด้งขึ้นมาหน่อยนึงแล้วเราก็เอาตรงที่เป็นชิปเนี่ยสามารถไปแตะได้เหมือนกันบางคนอาจจะกังวลว่าเฮ้ยแล้วถ้าใส่แค่ใบ2ใบอ่ะมันจะอยู่ไหมมันจะแบบล็อกได้ไหมนี่อันนี้ให้ดูเลยนะนี่ใส่3ใบอ่ะอย่างเงี้ย ไม่ออกนะเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมมันจะเกี่ยวบัตรไว้ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะเด้งออกนี่เห็นไหม เห็นไหมตรงนี้มันจะเด้งออกนิดนึงเพื่อให้บัตรมันโผล่มาได้เพราะฉะนั้นต่อให้ใส่บัตรเดียวเลยบางคนแบบเฮ้ยผมไม่ได้มีบัตรอะไรเยอะอะผมใส่บัตรเดียวอะเนี่ยอันนี้ใส่บัตรเดียวเลยนะแบบนี้ใส่บัตรเดียวเนี่ยเขย่ายังไงก็ไม่ออกนะเนี่ยคือสิ่งที่ดีของตัวนี้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลคุณจะบัตรมากบัตรน้อยเนี่ยก็สามารถใส่ได้ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือใส่บัตรแน่นไปคือพอใส่บัตรแน่นไปเนี่ยไอ้กล่องพวกนี้มันกดไม่ออกเพราะมันแน่นมากบางทีเราใส่เกิน capacity ของมันสมมติว่าเราเผลอใส่บัตรเข้าไปเยอะเกินมันจะมีบางครั้งแหละที่เราแบบ คิดว่ามันยังใส่ได้เราก็ยัดเข้าไปแต่จริงๆอ่ะมันจะแน่นๆแล้วนะนี่ประเด็นคือเอาละปัญหามาเนี่ยกดยังไงก็ไม่ออกเพราะว่ามันแน่นตันไปหมดตรงเนี้ยมันสามารถดึงออกได้นะมันมีเรียกว่าเป็นรู emergency อยู่เวลาเราถอดปลอกมันออกเรากดตรงนี้นิดนึงเพื่อให้มันสามารถลอดมาได้ปุ๊บมันลอดอย่างงี้ นะพอมันลอดอย่างนี้เสร็จเราจะเห็นว่าใต้เนี่ยเห็นไหมมีปุ่ม SOS อยู่ S แล้วก็ OS เลยเราก็เอาคลิปหนีบกระดาษหรือจะเข็มจิ้มซิมอะไรก็ได้แล้วก็มาจิ้มเข้ารูนี้ นี่ เข้าไอ้รู SOS นี่แหละเรากดไว้ด้วยนะกดค้างไว้แล้วก็จิ้มเข้ารูนี้ไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถดันออกมาได้ กล่องบางรุ่นเนี่ยดั้งเดิมอ่ะมันจะไม่ค่อยมีพวกนี้อย่างตัวเดิมอ่ะถ้าเราเผลอเนี่ยพลาดเมื่อไหร่เนี่ยงานใหญ่เหมือนกันต้องแบบว่า ใช้แรงดันมันขึ้นมานี้แต่ตัวเนี้ยเนื่องจากมันเป็นปุ่มกดสปริงแบบนี้มันไม่สามารถจะมาใช้แรงอะไรได้เพราะว่ามันก็เต็มที่เพราะนั้นเขาเลยมีปุ่ม SOS ไว้ให้ติดขัดยังไงเนี่ยก็ยังสามารถใช้แค่คลิปหนีบกระดาษแบบนี้ก็สามารถเอาออกมาได้นะคิดมาครบแล้วล่ะสำหรับตัวนี้แล้วมันเป็นกล่องที่แบบเอ้ยดูดีเห็นไหมข้างในเนี่ยมีโลโก้ NIID อยู่นี่คือตัวกล่องนะเห็นไหมแล้วเนี่ยดูวิธีการออกแบบเขานะเนี่ยกล่องมันจะโค้งเข้าข้างในนิดนึงเพื่อให้เวลาที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ยเวลาเราใส่เข้าไปใช่ป่ะเรา กดตรงนี้นิดนึงเพื่อดันเข้าไปการที่ตรงนี้มันโค้งมันทำให้เกิดช่องว่างระหว่างหนัง PU กับกล่องโลหะเนี่ยทำให้มันสามารถที่จะสอดแบงค์อะไรเข้าไปตรงนี้ได้เนี่ยอันนี้คือแบบน้อยแต่มากนะ less is more ของแท้เลยอันนี้ผมชอบมากเนี่ยให้ดูกล่องสีดำบ้าง นี่อันนี้คือกล่องสีดำนะถามว่าใช้มาสักพักมีถลอกบ้างไหมก็มีบ้างนิดหน่อยตามขอบขอบพวกนี้นะอย่างเงี้ยมีบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้ดูแย่เพราะผมก็ใช้มาเนี่ยประมาณ2เดือนกว่าก็อาจจะมีถลอกอะไรบ้างพวกนี้ก็ตามขอบอะไรเงี้ยคือตัวที่ผิวมันเนี่ยไม่เป็นเลยเนี่ยผิวมันก็จะด้านๆแบบนี้ ถ้าผิวตัวสีเงินก็จะเป็นแบบนี้ ใครแบบเฮ้ยชอบอยากเอาไป mix เองเปลี่ยนได้นะซื้อไป2อันเอาสีดำไปใส่ให้สีน้ำตาลนี่ อันนี้แต่ต้องซื้อไป2ใบนะแล้วไปสลับกับเพื่อนเอาแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นเงินกับตัวหนังสีดำ เก๋ๆหน่อย นะดูมีอะไรอะไร ประมาณนี้ก็เรียบร้อยนะสำหรับ NIID Slide 3 เนี่ยก็จะเป็นกล่องใส่การ์ดรวมไปถึงสามารถใส่แบงค์เข้าไปได้ด้วยผมใช้มาอย่างที่บอก 2-3 เดือนเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์แน่นอนอ่ะเพราะมันดูพรีเมียมมันดูบางแล้วมันก็ดูแบนมันสามารถแบบอยู่กับเราในได้ทุกที่อะไรเงี้ยเพราะผมจะมีกระเป๋าตังค์หลายใบนะพวกอีกใบผมอาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าสลิงไว้อะไรเงี้ยพวกนั้นอาจจะใส่บัตรอย่างอื่นเยอะหน่อยอาจจะใส่พวกบัตรประชาชนใบขับขี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันที่เป็นตัวใส่บัตรเครดิตใส่เงินสดผมก็จะแยกออกมาเป็นแค่นี้มันก็จะแบบว่าอยู่ในกระเป๋ากางเกงอะไรเงี้ยก็จะสะดวกใช้งานง่ายผมว่าใครที่ชอบแนวเนี้ยน่าจะโดนแน่นอนแหละเพราะว่ามันสวยพรีเมียมดีไซน์แบบโดนมากอีกนิดนึงแน่นอนของ NIID เนี่ยก็มาในกล่องเท่ๆแบบนี้นะก็จะเป็นแบบกล่องที่คุณสามารถเอาไปให้เป็นของขวัญลูกค้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือแฟนหรือเพื่อนได้อย่างแบบว่าดูเท่ดูพรีเมียมแน่นอนนี่ก็จะเป็นกล่องดำๆด้านๆเท่ๆแบบนี้นะแล้วก็จะ spot UV เป็นโลโก้มีคำว่าสไลด์มีแบบเป็นสโลแกนเขา unparalleled อะไรเงี้ยประมาณนี้นะใคร ชอบเนี่ยก็บอกเลยว่างานนี้เขาเนี้ยบทั้งตัวอยู่แล้วสำหรับแบรนด์ NIID เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถสอบถามและสั่งซื้อเข้ามาได้ที่ Line @iLoveToGo นะหรือจะที่ Facebook Messenger ก็ได้หรือจะที่ www.iloveto.com/shop ก็ได้ Shopee Lazada Line Shop TikTok Shop คุณสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางที่คุณสะดวกเลยแต่ว่ายังไงก็ตามถ้าคุณอยากสั่งซื้อสินค้าตัวไหนก็ตามในเว็บของ iLoveToGo เนี่ยเราอยากให้คุณทักเข้ามาก่อนนะที่ Line @iLoveToGo เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรต่างๆอยู่ตามช่องทางต่างๆลองทักเข้ามาถามก่อนว่าตอนนี้มันมีโปรอะไรยังไงอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวทางแอดมินเขาบอกคุณได้แต่ไม่ได้การันตีนะอาจจะมีหรือไม่มีอันเนี้ยแล้วแต่สินค้าแล้วแต่ช่วงเวลานะแล้วก็ ตัวนี้อย่างที่บอกนะตอนที่ผมรีวิวเนี่ยน่าจะเป็นร้านเราร้านเดียวเลยที่ขายในโลกนี้นะตอนนี้จนกว่าแบบมันจะแบบมี condition ที่เปลี่ยนแปลงเพราะนั้นนี่คือ Exclusive ของ iLoveToGo กับ NIID นะฮะเป็นความภูมิใจที่เราแบบได้ร่วมงานกับ NIID ระดับนี้นะหวังว่าคุณจะชอบมันเพราะว่าเราก็ชอบมันมากผมเนี่ยชอบมันมากดีกว่าเอางี้รู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเจ๋งจริงตัวนี้ไปจัดเลยนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม